งั้นพวกแกก็ไม่ต้องติดคุกแล้วล่ะ แต่ใช่ว่าจะไม่โดนทำโทษนะ แต่สถานเบา ไหนช่วยไปเปลี่ยนล้อรถให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ ปฏิบัติ
เฮ้ย เปลี่ยนล้อรถถัง เปลี่ยนไงวะเนี่ย
กูเริ่มเบื่อนะเว้ย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง
การเป็นทหารที่ดีนั้น ต้องฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา ถ้าผมไม่สั่งให้พูด ทุกคนห้ามพูด ทราบ ดี เมื่อคืนเป็นไง
ตาปุ๋ยครับ
ใครสั่งให้พูด
โดจ่าครับแล้วก็จ่าถามเขาครับเขาก็ตอบจ่าสิครับ
เมื่อกี้ผมสั่งว่าไง
ไม่พูดครับ
แล้วพูดทำไม
จะไม่พูดได้ไงครับจ่าครับเขาเป็นคนดีนะครับมีน้ำใจนะครับคือให้ตังค์ทุกคนครับคือทุกคนได้ได้ได้ตังค์เขาหมดเลยครับผมนวดเขาเนี่ยหนึ่งพันบาทแน่ๆครับถ้าจ่านวดจ่าก็ได้ครับ
ยัง ยังไม่เลิกอีกไอ้นี่ หมูจืด ไข่ครับ
ไม่ทราบว่าจ่าติดซอสกับพริกไทยมาด้วยหรือเปล่าครับจ่า
ทะลึ่ง มีไข่อยู่สองใบในมือของหมู่จืดใบหนึ่งเป็นไข่ดิบอีกใบหนึ่งเป็นไข่ต้ม ถ้าน้องหยิบได้ไข่ต้ม พี่ผิด ถ้าน้องหยิบได้ไข่ดิบ น้องผิด หยิบไข่ไปหนึ่งใบ ปฏิบัติ
ครับผม
ดีมาก เดี๋ยวจะให้ฟ้าเป็นผู้ตัดสิน ถ้าน้องหยิบได้ไข่ต้ม จ่าผิด ถ้าน้องหยิบได้ไข่ดิบ น้องผิด เอาไข่มา อ้าปากปฏิบัติ
โดจ้า
เห็นไหม น้องผิดเต็มเต็ม
มึงคิดว่าในมือหมู่จะมีไข่ต้มให้มึงหยิบเหรอวะ
แล้วมึงรู้ได้ไงวะ
กูฉลาด ไอ้เหี้ยแม่งก็ไข่ดิบทั้งสองฟองอ่ะแหละจ่าแม่งปิดประตูผิดอยู่แล้วยังไงผู้น้อยก็ผิดวันยังค่ำ
รู้แล้วทำไมมึงไม่พูดวะ
พูดไปก็ซวยอะดิ จะกล้าหักหน้าจ่าแกเหรอว่าแกโกหกอะ
ก็จริงนะมึง ไล่ตีหมาจนตรอกเนี่ย ระวังเหอะมันจะแว้งกัดเอาตายห่า
มันจะไปยากอะไร เราก็ไล่ตีพอให้มันเจ็บแล้วก็เหลือทางออกไว้ให้มันวิ่งห่างจุกตูดไปเลย
ทหาร ต้องรู้จักอดทน อดกลั้น มีระเบียบวินัย เมื่อผิดแล้วยอมรับผิดแสดงว่ายังมีความเป็นชายชาติทหารอยู่บ้าง ใครเป็นหัวโจก เอ็งอีกแล้วเหรอวะ ทำไมเอ็งจะเป็นอย่างที่ข้าอยากให้เป็นไม่ได้หรือไงวะ
ครับผม
ถามจริงอะ แกมีพ่อแม่คอยสั่งสอนหรือเปล่าวะ
แม่ตาย พ่อหายสาบสูญครับ
เอาเอาเอาละ ในฐานะที่เอ็งเนี่ย ไม่เคยมีใครคอยสั่งสอนเลย ข้าจะให้ฟ้าเป็นคนตัดสินก็แล้วกัน หมูจืด ครับ มีไข่สองใบ ไข่ต้มกับไข่ดิบ ถ้าเอ็งหยิบได้ไข่ต้มพวกแกก็ไม่ต้องติดคุก ขอให้แกหยิบได้ไข่ต้มนะ ดีมาก
โทษนะครับ ผมขอดูไข่อีกใบได้ไหมครับ
เอาไปดิ
เอา
เอา เอาอะไรล่ะก็มันขอ
นี่เอ็งหาว่าข้าโกหกใช่ไหม
เปล่าครับจ่า ไข่ดิบก็ได้แตกไปแล้วนะครับจ่า งั้นไข่ที่อยู่ในมือจ่าเนี่ย คงต้องเป็นไข่ต้ม
ไม่ได้ต้ม
เออเออไข่ต้ม งั้นพวกแกก็ไม่ต้องติดคุกแล้วล่ะ แต่ใช่ว่าจะไม่โดนทำโทษนะ แต่สถานเบา ไหนช่วยไปเปลี่ยนล้อรถให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ ปฏิบัติ
เฮ้ย
เปลี่ยนล้อรถถัง เปลี่ยนไงวะเนี่ย
กูเริ่มเบื่อนะเว้ย